กราบทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็ว่าสิเดินทางไปบ้านเวงนะมื้อนี้ไปเฮือนของบ่าวเพชรหรือว่าพรานเพชรมื้อนี้นะเพิ่นได้โทรมาหาอ้ายกับเอื้อยว่าให้ไปเฮือนเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมีงานหยังบ่จักเพิ่นว่าให้ไปกินงัวไปกินงัวเผา ตอนนี้บ่าวต๊ะก็กำลังสิออกไปเนาะส่วนพ่อบ่าวเพชรก็ได้ไปก่อนแล้วบ่าวต๊ะสิไปตามหลังว่าให้ไปสายๆจักหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะเจ็ดโมงปะเว้าแล้วก็ไปกันเลยเพราะว่าย้านต่างคนต่างฟ้าวไปกับเวลาไปไร่ไปนาไปสวนของเขานะมื้อนี้สิไปพบพ้อเพิ่นแหน่อยู่ในเฮือนของบ่าวเพชรนั้นก็ยังบ่รู้จักเนาะปะไปพบนำกันเลยพี่น้องเอ้ยคนคือหลายๆเลยล่ะป่านนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนน้องชายละกำลังเตรียมงัวมื้อนี้นะว่าสิกินงัวเผากันนะมื้อนี้นะน้องชายอ้ายฮักเพิ่นมาจากละต่างประเทศว่าสิกินงัวกัน ตอนนี้กำลังหาวิธีอยู่
สบายดีกำลังดังไฟพี่น้องเอ้ย
ติดติดฉุมอันนี้
ฟืนมันสุมเนาะกำลังดังไฟ สบายดีแม่น้องจันดี
สบายดี
มื้อนี้เอ็ดเพอ
มื้อนี้บ่งานเลง
งานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆสร้างสรรค์พี่น้องเอ้ย
งานเลงเอฟ ซี
เอฟ ซี
ลุงฮักมายาม
ลุงหักมาแต่ทางเลย
ทางอเมริกาและสดาว่าคือจะไปมันนี่นะ
มาแต่อเมริกาพอได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้มาคือได้มาไกล
แม่มาแต่ต่างประเทศ
มาแต่ตั้งประเทศล้มงัวตัวหนึ่งมีพักมีหญ้าเป็นตะเซบปะนะไป
มีผักกาดผัก
มาเฮิรนน้องชายครั้งแรกห่างหายไปสิบปี ปีที่สิบมาเฮิรนน้องชายหลังบากไงดีใจน้ำน้อง น้องเป็นฟังเป็นฟ้าแล้วนะพี่น้องเอ้ยน้ำพักน้ำแห้งสองผู้เมหาเงินเบิ่งแน่งามบ่พี่น้องค่อยจะตื่นเต้นดีใจน้ำน้องน้ำนุ้งเท่าไดว้าวแล้วก็เยอะให้พออันนี้ก็โซนหน้าบ้านสบายดีสาวนิ่มสาวนิ่มคนงาม
สบายดีสบายดี
มาครั้งแรกได้รอบสิบปีพี่น้องเอ้ยบ้านเวงไส้บ้านเวงน้อยน้อยล่านี่นะ
มันยังใส่น้อย
บ้านเวงไส้น้อยมาเฮิรนน้องทราย
ครับมื้อนี้มาฮอดเฮือนบ่าวเพชรแล้วเด้อเฮือนพรานเพชรเฮือนน้องชายละเขารู้จักว่าเขาเฮ็ดเพื่อกันเนาะก็มื้อนี้ก็มาเบิ่งดูคนมาแต่เสือหลายกันแล้วนะศูนย์รวมยูทูบเบอร์ได้มื้อนี้นะศูนย์รวมยูทูบเบอร์บ้านน้อยบ้านเวงน้อย อ๋อมีแต่ยูทูบอันนี้นะอันนี้มาศูนย์รวมยูทูบเบอร์แล้วนี่เนาะอันนี้สาวนิ่มนี่นะดังเธอได้สาวนิ่มนี่กับป้าอันนี้ก็ยูทูบเบอร์อืมติดตามอยู่ได้นี่นะนี่ก็ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ทั้งเลยอันนี้เนาะ
ฮะ
อันนี้เฮามีท่านได้ติดตามซื้อซองนั่นเลยเฮายังมีจาก
วาดบรรณา
เอออันนี้บ่วาดนะ
แม่น
เอออันมื้อนี้ก็สิมาหลายคนอยู่พบหน้าพบตาหลายคนอยู่นี่ถือว่ามื้อนี้นะเป็นศูนย์รวมของยูทูบเบอร์มื้อนี้นะอยู่ทางนี้นะแม่นบ่
โดย
นี่ยังมีท่านได้มานี่ก็หลายคนอยู่ได้นี่เนาะ
แม่น เจ้ายังบ่ทันมา
อืมอ่ะเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้ว่าสิมีจักคนมาร่วมกันอยู่ในเฮือนของบ่าวเพชรมื้อนี้นะอ่ะมาฮอดเฮือนท่านเพชรหากระท่านโต
สบายดีท่านโตแล้วเนาะ
<laughs> อ่าท่านโตละว่างั้นยังนำมาหาอยู่จะไปอยู่ทั้งเลย
หาก็มาแต่เมือง หาก็มาแต่เมืองนอกแน่นี่
เออ เมืองนอกบ่
ไปเลาะลิ้น
<laughs> มื้อนี้เนี่ยมีงานแนวเลยอยู่เฮือนนี่
มีแม้นมีงานดอกแบบอ่ากินแบบธรรมดานะซื้อแล้วก็พาเดียวห้องเดียวมากิน
เอ
อืมแบบ
อ
พวกเฮ็ดคลิป
เออเออเออพวกไอ้ศูนย์ยูทูบเบอร์เนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็มีมาหลายคนและมีบ่าววาดแล้วก็
ครับ
มีบ่าววาดสาวนิ่มหาก็ได้อันสาวนิ่มกับบ่าววาดอันนี้นะผ่านกองเพิ่นน่ะผ่านกองนี่มีท่านได้เฮาได้ผ่านกองนี่นะแต่เออสบายดีติดตามอยู่ตลอดเห็นอยู่ตลอดได้ผ่านกองแต่ว่ามีท่านโตมื้อนี้ก็ท่านโตแล้วมื้อนี้นะ
นี่มาตู้นำเพชรแน่นี่บ่ได้ขึ้นป่า
ฮะ
มาตู้นำเพชรแล้วมื้อนี้
ตูดบ่มื้อนี้นะ
เออมาตู้แน่
เออตูดซะ
บ่ได้ขึ้นป่าเด้
<laughs> แล้วก็ยังมีงานอยู่เด้งานมัดแขนอ้ายฮักของบ่าวเพชรเพิ่นมาเยี่ยมยาม
กล้ากิน
งานแขนอ้ายฮักบ่าวเพชรเพิ่นนี่ก็คืออันนี้คือ
รอบสิบ
พ่อของบ่าวเพชรนะ
รอบสิบปี มายามน้องชาย
จนน้องชายได้ดีเนาะ
ดีใจน้ำ
ดีใจน้ำน้อง
ยังยังยังหาก็เริ่มต้
ยังไม่ได้สมบูรณ์ปานใด
<laughs> เออเริ่ม
น
กำลังเริ่มต้น
ต้นกะ เริ่มต้นกับซ้ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วน้องเอ้ย
กำลังเริ่มต้น
อืมมื้อนี้ก็มีการมัดมัดแขน
กำลังสร้างครอบครัวใหม่เออประตูตัวนี้มันกว้าง
นะ คือมีเปิดตัวนี้นะ
ก็ลืมชื่อเขาพากันลืมชื่อกาแฟ
อันนี้เขาคือมาแขน
ชื่อของ
เบิ่งไทยไทยอายกับน้องเนี่ย
โตเดียวกันเนาะ
<laughs> ไอ้น้องเออ สบายดี <laughs> คือหน้าคือกันจะว่าจะเป็นไอ้น้องกันไหม
สีสีสี
สีสี <laughs>
สีเดียวกัน
สีดำบ่
สีเดียวกัน <laughs> ในนี้แหละคนเฮาอยู่คนละฟากฟ้าคนละไกลกันก็เป็นไอ้น้องกันนะยามสิได้เป็นเนาะ
เออวาสนาเนี่ยมัน
นี่นะฮักกัน นั่นแหละ
คงจรมาพบกันมันก็จะได้พี่น้องกัน
วงจะ อาจจะพบอาจจะเป็นญาติพี่น้องแต่ชาติก่อนก็เป็นไปได้เนาะ
แม่
<laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยมัน เอาไหมเอ้ย เรียน มาซาซากันเด้อบัดซามัดแขนกัน
เปิดทางนี้แล้วแสงสว่าง
แจ้งเลยเห็นหน้าเห็นตากันแล้วบัด <laughs> ว่างั้นเห็นแต่ว่างั้นเห็นแต่เงา
โอ้ยทั้งตัวน้อยทั้งตัวใหญ่
ไปกันครับเข้าไปครับ เอาต้องเจม
เอาได้ นายพามก็พามก็เฮ็ดเจอล่ะก็เว้าแล้วเนาะเพื่อเป็นพาม
เนาะพร้อมเนาะ
อ่ะพร้อม
แล้วก็ปัญญาหัวแห่ลูกมาขอเราทำเนาะ แล้วก็ลูกหลาน แล้วมาเอาปะลูกเลยได้เอาไปแล้วก็พวกน้องละลูกหลานไป ที่ทุกอย่างก็เป็นเชื่อล่างเหมือนเลยละ และกับมือนี้ก็ว่าถึงมือไหมอะไรชกมาหาไม่ได้ใกล้ตามที่ที่ ที่ว่า แล้วมาหักเข้าเอาไปและทีนี้ต่อไปนี่ดีที่ความสุขโบราณความไทยแบบนี้ และตัวนี้ต่อไปนะแต่เฮ้ย ทำเพื่อคุณแกเลยแกน้องแกขอแก เออ
โอ้โหลงมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชีชีชีชัยชุดชื่อนะโม ทั้งหลาย แต่ความเป็นความตายเป็นคนเอาได้จะเป็นเป็นไทยได้มาขอ อาวุธคุณก็คือคนไหนที่ไป
มาล่ำโชว์เป็นเพิ่ง
ปัญญา เอามาหกจะเทวบุตรเทวดาก็เป็นผู้พันเทพและนำตำแหน่ง ชาติตาโหตังมา
มาตอนนั้นโซ่
น้ำอันนี้หันในน้ำของพญาหินเคยลงมาเป็นโทษเขาเรียกว่าหายประโยชน์หายโทษหายโทษหายไข้หายหวัดหายลูกค้าพญานานาน้ำอันนี้หันในน้ำของพระมุขลา เพื่อนสู้ไปแล้วในน้ำเจ้าแก้วของพอพญาอินพญาภพอมดสุรคนเพื่อหาความสมบูรณ์ทุกอย่างขอใดความมุ่งมั่นปรารถนาชยตุภวังชยมังคลาชยมหาตุลาวหายะ สาธุคำคุณคำคุณเด้อ
ก็ทาพูดเหรอ
หายก่อนหายก่อนมันแล้วดีกว่าข้าวดีกว่าข้าว
มาเอามาตอนลำโซ่เสร็จท่านตายลำ
ชอบแล้วประกอบกัน
หดเจอหดเจอคือนี่
ก็ว่าแล้วเนาะได้มา ไปเอาลูกเอาหลานไปห้องหมอห้องหมอมาฮอดแล้วคุณนายอยู่ได้มาตาอยู่เป้าเอาไปอกตัวโตบุญห้ามไปผู้ดำตัวโตบุญเขา แล้วมาหับเก้าเอาขวัญและแต่นี้ต่อไปให้เจ้ามีแต่ความสุขขีของอันให้เจ้าอยู่หอประชาติของสูงก็มีผู้ชักผู้จูงไปทางดีล้ำเลิศแสนประเทศหลาย ให้เจ้ามีไฟพ้นแสนดังเมืองแม่นแสนประชาติที่จะมีอำนาจคือพระราชสีจะมีสิ่งดีคือนกกระเรียนอยู่ในมือคนเหนือสิ่งที่ยากที่มากเลยตาที่มีแสนหน้าแน่ เออได้สนุกคืนโคยินแน่และแต่นี้ต่อไปเจ้าไปหอดบ้านใดเมืองใดให้มีแต่ มีแต่น้องเต็มบ้านเต็มเมืองอย่ามีคำเครื่องอันใดจักย่านจะคือต่างๆอยากไปอยากมา เออมีผู้เอารถไปหาย่ำตอนไปเที่ยวอย่างนี้มีผู้เที่ยวเอาคารถขาล่างไปน้ำตาลไปแก่กินเยอะผู้จะซื้อมาให้เจ้ากิน ให้เจ้าบ้านพระอินทร์อยู่ถึงชั้นฟ้าจะเดินไปหน้ามีผู้ห้องห้องอยู่เป็นผู้เป็นกองท่านรับสาตอนชมห้องบนท่านผู้พักผ่อน อยู่เป็นผู้เป็นกองท่านรับสาตอนและตอนนี้ต่อไปคำไม่หนุนคุณไม่แก้วแก่ขอแค่นี้แค่นี้เนาะ
ครับได้ ปัดหิตผู้ไทยนี่คักได้อ้ายเอ้ย คักคักคัก
สนุกจังหวะความเจ็บอะไรความไปมีความสุข ผู้ขายสิพ่อก็
หลังจากผูกแขนผูกเอวแล้วแล้วตอนนี้ก็สิรวมวงกันกินได้พี่น้องเอ้ยบาด มีการซุ่มแซวอะไรบาดนี้ ซุ่มแซว งูตัวหนึ่ง นี่นะ
จะโดนว่า ว่าจะมาซอยอันน่ะ
มาต่อยมาต่อย
เออ หนังกรอบหนังกรอบหนังกรอบเพิ่นนี่แหละ
สิพาไปล่าล่าอยู่ป่าเนาะ
เออกินอยู่บ้าน
สิต่างกินอยู่ป่าเนาะ
มื้อนี้กินอยู่บ้านก่อน
มีแห้ง
มื้อนี้
ไปเป็นเรื่องไปทางเมือง
โอ้ข่าวสะอาด
สะอาด ไม่ได้เลย
นกฮ้องกันยัง
มาแต่บาทนี่อยู่ในนี้ศูนย์รวมยูทูบเบอร์และบาทนี่ บ้านน้อยบ้านเวียงน้อยเลยนี่ จาก เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี มันก็เบิ่งเอาเด้ออยู่นี่เด้อ
บีเจียวขม
เอาเพียมันใช่
ใช่ใช่น้ำ นี่ผี ผีสดเลย
ว่างัวบ่มีเพีย
โอเค
เดี๋ยวของใส่มันอยู่นะฮันกัน
เสื้อไทยมันนะ ของชัยนั่น โอ้ไปเช้าหินได้เพมนะบาง
สังเกตเบิ่งแต่ละคลิปนะคันมีป้านี่เลยเห็นเราได้สาวนิ่มเพิ่นได้เนาะ คลิปเลิกเห็นเราไปยังกำลังเลย
สายตูดเด้
จักแม่นนี่แม่นจักเฮากับเบิ่งอยู่จักเพลอโยเชื่อเพลออยู่ช่วงหลังๆนั่นน่ะนะอย่าจับคูอยู่คูกับเพิ่นก็มาวาดนี่บ่
บ่ได้
ผู้นั้นบ่เออเห็นอยู่เขาพยายามโยจับคูอยู่เดี๋ยวนี้นะเออสบายดีคือกัน
โอ้ยของแท้มาแล้วนี่แหละของแท้นะ
มื้อนี้นะโมนมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ พบหมู่พบครูพบน้องพบนุ่งหลาย หลายปีหลายเดือนแล้วไม่ได้พบกันแบบนี้นะ เด้หาเว้าแล้วไปเจอละโค้งมาจะตับผู้นี้ก็แนมอยู่ยืนแนมมาแต่ปองเยี่ยมหุ่นแนมตับนะ หายังมีมา
ของแท้ของแท้
สุกเล็ก
ป้อน
ยิ้มยิ้มเลยสาวเนี่ยยัง
เออมี
เออ
อันนี้แม่บ้านของเจ้าเองได้นี่นะ แลนจะ
เยี่ยม บ่ได้มีเขาไม่กินเลยนะ
กินอันนี้บอก
ปลาบ่ยาก เฮ็ดท่าเจ๊
อันนั้นเจ้าเพลงตุ้ยคักกว่านี้
ไปนั่งเพเขานั่นไปชื่อด้วย
ชิมได้บ่
มันมันมันอันมักพิษมันมีเป็นโน่ที่มันแรกแรก
น้ำเป็น ตัวตั้งถือ
อันนี้นะโคตรเป้าหมดบ่เนี่ยยัง ของ สลักซื้อไว้บ่เนี่ยของเพิ่มของเพิ่มนะ
นี่ค่อย
อืม
พันเราได้พันเราได้เอาหน้า
ว่าโลดตัวนี้
พวกซุ่มนั่นก็ ว่าได้ไปหาเขาพวกซุ่มนั่น เป็นมอนั่นก็บ่
ตัวนี้ได้ขากได้กินตัวนี้ได้
ไปได้ได้ฮะรสชาติ
แซ่บ
แซ่บ
เฮ้ยโอ้
โอ้
หมดแล้วอันนี้เถอะ
บ่มีหมดยานเตะตื้มตื้ม
โอ้มักลายนะเอาอีบ่เอาอีบ่จิต
คุณบ่
เอาอีนะโอ้เป็นมักเป็นจอกได้จิตได้
นี่แหละของแท้แหละของแท้แล้ววันนี้ กืน
เบิ่ง
ยังมีพ่อ
เอาอีบ่ บาทเดียวได้ไหมหลายหลายบาทได้
เด็ด
เอ้า
คือทำกินน้ำโลด
เอ้า เม็ด ไปได้
คักคักคัก
หวานเจี๊ยบ
เออว่าเอาว่านะ
เวลาเนาะ
ร้อยกิโล
เออจนไปเป็น
แต่ละคนว่าฝ่าเพื่อป้ามันแล้วบาดนี้กินอิ่มเริ่มอิ่มละ เหลือแต่ลาบแต่ก้อยบาดนี้ น้องจันดีไปใช่ไหมจันดี
สบายดี
โดยสบายดี
ดิน
ยังมีท่านเห็นอยู่ได้มื้อนี้นะอืม
ดินทางใน
อันนี้คือแม่น้องจันดี ภรรยาของบ่าวเพชรและอันนี้นะน้องสะใภ้ไม่ได้พบเขากระหึงแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว ตั้งแต่อยู่ปั๊มน้ำมันพุ้นบาดนี้จะได้พบเรื่อยๆแล้วบาดนี้
ว่านี่ลุกได้มื้อนี้กินนี่สบายได้โอ้ยว่าเอาอยู่นี่